ธิดาพาเพลินสวัสดีจ้า พี่น้องมากินตำซั่วขนมจีนจ้า มีฮอดแคบหมูพุ้นน่ะ มาเด้อ ตำไว้จนอืดแล้วพี่น้อง เฮาก็สิได้มากิน <laughs> กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบอ่อนพี่น้อง มื้อนี้ได้กระเจี๊ยบอ่อนมาจ้ะพี่น้อง ตำน้ำไว้แล้ว บัดนี้ ขนมจีนหลายกว่าน้ำ ขนมจีนหลายกว่าน้ำปลาแดก ก็เลยอืดจักหน่อย คุยเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆ แซ่บคัก ขนาดอืดแล้วยังแซ่บไหมพี่น้อง เส้นอืด ตำไว้จนเส้นอืด กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบกรอบครับ แมวมากัดกันอยู่ทางข้าง เป็นแมวหน้าบ้านกับแมวน้องถุงเงิน จอม จอม น้องถุงเงินมานั่งเล่นหน้าบ้าน โอ้ พี่น้อง คำสุดท้ายเด้อ เดี๋ยวสิไปเป็นกรรมการ <laughs> ไปเป็นกรรมการแยกแมวก่อนเด้อ แมวกัดกัน กำลังแซ่บ แมวก็มากัดกันจ้ะ